ใครที่ปฏิบัติธรรมหรือแค่มีจิตที่เจริญเมตตาจิต อาจจะยังทำบุญมาไม่มาก แต่ถ้าเรามีจิตที่เมตตาคิดอยากให้ผู้อื่นพ้นทุกข์พบสุข กำลังของความเมตตาตรงนี้จะเป็นอิสระ จะมีพลังมหาศาลมากๆนะคะ ที่ ไม่มีกำลังใดจะมาปิดกั้นความเมตตา ไม่มีกำลังใดจะปิดกั้นพรมแดนของความเมตตาได้ มันเป็นพลังที่อิสระ เป็นพลังที่เหนือกว่าทุกพลัง อาจารย์จึงเน้นคือการเจริญเมตตาจิตและการส่งแผ่เมตตาจิต จะเป็นฤทธิ์ โดยที่ยังไม่ต้องฝึกฌานหรือฝึกกำลังฌานใดๆเลยนะคะ ความเมตตาจิตสามารถเกิดขึ้นด้วยใจของทุกคน ถ้าใครมีจิตที่เมตตา แล้ว เกิดจากความบริสุทธิ์ของใจ สามารถเป็นพลังที่อิสระอย่างไร้พรมแดนนะคะ ต้องบอกเหมือนอัปปมัญญาเหมือนไร้พรมแดน สามารถส่งกำลังบุญให้ทุกท่านเกาะกระแสบุญไปเกิดได้ทันทีเป็น อ่าหมื่นๆเป็นแสนๆเป็นล้านๆท่านได้เลยนะคะ แค่ส่งมอบกำลังความเมตตา ถ้าใครทำได้ถือว่าเป็นบุญกุศลแสดงว่ากำลังความเมตตาของคุณอิสระและเต็มเปี่ยม หรือเกินร้อยหรือเกินล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ความเมตตาจิตนี้เป็นพลังที่อิสระเหนือกว่าพลังทั้งปวง ยิ่งกว่าการฝึกปฏิบัติธรรมดา หรือการฝึกฌานก็ไม่เท่ากับการเจริญเมตตาจิตที่ไร้พรมแดน การเจริญเมตตาจิตที่คิดให้ผู้อื่นพ้นทุกข์พบสุขเกิดจากใจที่บริสุทธิ์ของเรา ไม่มีพันธนาการใดที่ยึด จิตเราไว้ได้ อาจารย์เคยสังเกตทั้งที่อาจารย์ยังไม่เคยฝึกปฏิบัติมามามาก ยังไม่เคยฝึกฌานในขณะนั้น แต่ดวงจิตกระแสบุญของเราที่เราสะสมมาด้วยความมีเมตตาจิตที่เราอยากให้เขาพ้นทุกข์พบสุข ได้หลุดจากสถานที่ตรงนั้น หรือให้มีโอกาสได้จับกระแสบุญ ไปเกิดในภพภูมิใหม่ที่ดีกว่า ได้มีโอกาสปฏิบัติธรรม ได้มีโอกาสเจริญบารมี แล้วก็ปฏิบัติธรรมสำเร็จต่อไปในเบื้องหน้าค่ะ ก็ส่งกระแสบุญให้เขาได้จับกระแสบุญไปเกิดในภพภูมิใหม่ ก็ถือว่าเป็นกำลังบุญที่สะอาดและก็บริสุทธิ์ที่สุดคือการเจริญเมตตาจิตและส่งมอบกำลังบุญความเมตตานะคะ เหนือกว่าพลังทั้งปวง และมีพลังยิ่งกว่าพลังจักรวาล ความเมตตาจิตนี้ ความเมตตาจิตเป็นพลังที่อิสระไม่มีพันธนาการใดยึดพลังจิตเหล่านี้ไว้ได้ จะเหนือกว่าพลังทั้งปวงนี้คือบทสรุปเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะฝึกอะไรก็ดีจะไม่สามารถ สู้กับการเจริญเมตตาจิต จะเป็นการให้ที่บริสุทธิ์ที่สุด เป็นการให้ที่เกิดจากจิตเราที่อยากให้เขาพ้นทุกข์พบสุข เป็นการเจริญเมตตาจิตที่ส่งมอบออกไปได้ชัดเจนที่สุด กว่าการ ฝึกจิตใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าถ้าใครทำจิตเจริญเมตตาจิตได้ มันก็จะส่งไปถึง ระบบจิตคำพูดความคิดของเรา แม้กระทั่ง ระบบกายสังขารของเรา มันก็จะเบิกบานเบาเจริญในธรรม เพราะคนที่เจริญเมตตาจิตก็จะมีความเบิกบาน มีความสุข ไม่มีความทุกข์ใดๆเกิดขึ้นในจิตนะคะ เพราะว่ามันมันเหนือกว่าพันธนาการทั้งปวงที่ยึดจิตเราไว้ ตัวนี้ก็เป็นเป้าหมายสำคัญนะคะ ที่อาจารย์อยากจะแนะนำว่าทุกคนที่ฝึกปฏิบัติ ควรหมั่นเจริญเมตตาจิตให้เยอะๆ เพราะว่าจะส่งออกไปถึงแม้ระบบคำพูด การเจรจาระบบความคิดแล้วก็ใจของเรานะคะ มันก็จะรู้สึกว่าคนที่เขาสัมผัสใจเราหรือฟังเรา เขาจะรู้สึกถึงความเมตตาจิตของเรานั้นมีจริง ไม่ได้เสแสร้งแกล้งทำออกไปนะคะ ตรงนี้คือข้อสำคัญมาก ไม่ว่าวิญญาณองค์เทพหรือสื่อต่างๆ หรือมนุษย์ก็ดี เขาก็จะรับพลังความเมตตาจิตของเราได้ เขาจะรับพลังบุญจากใจเราได้ เวลาที่เราพูด เวลาที่เราสื่อสารออกไป เขาจะรับพลังตรงนี้ได้ เขาจะสื่อถึงใจเหนือกว่าพลังไสยศาสตร์มนต์ดำต่างๆที่ในบางท่านที่ไปเล่น หรือใช้เสน่ห์ต่างๆ ก็ไม่สู้กับความเจริญเมตตาจิตของเรานะคะ ใครที่มีความเจริญเมตตาจิตอยู่ในใจที่ออกจากใจเราล้วนๆหรือจริงๆ จะส่งหนุนให้เรามีมหาเสน่ห์อยู่ในตัว จะส่งหนุนให้เรามีมหาเสน่ห์อยู่ในตัวกันทุกท่านที่ได้ฝึกและก็ปฏิบัติในสายเมตตานะคะ ก็ตรงนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายที่สุดคือ เราแค่แผ่เมตตาไปโดยไม่ต้องใช้ดวงแก้วหรือดวงกสิณหรือดวงบารมีใดๆที่จะ ไปครอบคลุมหรือดึงเขาเข้ามาให้เขาได้จับกระแสบุญไป เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดคือ การเจริญเมตตาจิตส่งมอบเป็นแสงทองออกไปจากใจเราเลยนะคะ ส่งออกไปครอบคลุมให้ทั่วทุกที่ที่เราจะส่งมอบให้เขา เขาจะได้รับพลังบุญตรงนี้เขาก็จะอนุโมทนาบุญมา แล้วก็บางท่านก็ก้มกราบขอบคุณที่ได้รับกระแสบุญ แล้วก็ได้จับกระแสบุญลอยเป็นดวงแก้วไปเกิดตามบารมีนะคะ เปลี่ยนชุดเปลี่ยนภพภูมิได้อย่างอัศจรรย์ ด้วยกำลังของความเมตตาจิตนั่นเองค่ะอาจารย์ก็อยากจะบอกว่าทุกคนสามารถทำได้ โดยที่ยังไม่ได้ฝึกหรือยังไม่ได้ปฏิบัติโดยเต็มร้อย แค่เราสร้างกระแสของความเมตตาจิต สามารถทำได้อย่างอัศจรรย์เลยนะคะ ก็เป็นบทสรุปที่ง่ายที่สุดของการปฏิบัติที่อาจารย์ได้ฝึกมา อะไรก็ไม่สู้กับการเจริญเมตตาจิตส่งมอบ เพราะสามารถส่งออกไปได้อย่างไร้พรมแดน เขาก็จะจับกระแสบุญบารมี แล้วก็กำลังจิตของเราได้ว่าเราเจริญเมตตาจิต แล้วก็ส่งมอบสิ่งดีๆ มีจิตเมตตาแก่พวกเขา โดยไม่ต้องไปสู้ โดยไม่ต้องไปปราบ โดยไม่ต้อง ไปอะไรให้มากมาย แค่เราพูดคำเดียวเขาก็ยอมทันที เพราะเขาจะสื่อสารถึงความเจริญเมตตาจิตเราได้ค่ะ แต่อย่าลืมนะคะว่าก่อนที่เราจะส่งมอบหรือส่งแผ่พลังบุญเปิดทางด้วยนะคะ ขอเปิดทางให้เรา ส่งมอบได้เร็วแล้วก็ได้ง่ายขึ้นนะคะ แต่ถ้าใครทำไม่ทันก็ขอเปิดทางในจิตแบบรวดเร็วได้เลยค่ะ หนึ่งอึดใจก็ทำเสร็จ ถ้าใครหมั่นทำบ่อยๆ แค่หนึ่งอึดใจเราก็สามารถทำได้เลยนะคะ ค่ะก็ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล อาจารย์สรุปให้ทุกท่าน หรือกลุ่มลูกศิษย์ลูกหาในกลุ่มสายธรรม แล้วก็ทั้งบ้านบารมีธรรมนะคะ แล้วก็ ทุกคนที่ได้ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ ก็ สามารถเอานำไปปรับใช้ในเรื่อง การแผ่เมตตาจิตแบบไร้พรมแดนแบบพรหมวิหารเหนือกว่าพรหมวิหารแบบอัปปมัญญานะคะ เพราะตรงนี้จะทำให้เราสามารถเจริญเมตตาจิตและสำลิดผลได้อย่างอัศจรรย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วกลับมาพบกับอาจารย์เก๋สายใยธรรมกันใหม่นะคะ ในการช่วยแล้วก็แนะนำแก้ไขในเรื่องการปฏิบัติและอุปสรรคต่างๆที่เกิดจากการปฏิบัตินะคะค่ะ ตัวนี้แหละคือบทสรุปที่ดีที่สุดของผู้ปฏิบัติ หรือผู้ที่ยังไม่ได้ปฏิบัติแค่เราจะมาเรียนเมตตาจิต ส่งมอบกำลังจิตกำลังบุญออกไปจากใจคิดให้ผู้อื่นมีความสุขพ้นทุกข์แบบไร้พรมแดนพรหมวิหารเหนือกว่าพรหมวิหารนั่นเองแบบอัปปมัญญา สามารถทำได้และเกิดผลได้จริงไม่ว่าจะเป็นสื่อทุกสื่อได้รับบุญกุศลหรือญาติพี่น้องที่ยังเป็นอยู่ เราอยากให้เขาพ้นทุกข์พบสุขมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็เจอสิ่งดีๆเราสามารถแผ่เมตตาให้เขาได้พบสิ่งดีๆเจริญบารมีทั้งทางโลกทางธรรมทั้งครอบครัวทั้งตระกูลให้เขาเจอสิ่งดีๆได้เลยนะคะค่ะแล้วกลับมาพบกับอาจารย์เก๋กันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ